รับขดีพลัส CBD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดจากถังเช่าแท้สายพันธุ์ทิเบตผสานด้วยสารสกัด CBD จาก่อดอกกัญชงชาชิวชิวเครื่องดื่มชาที่ผสานใบกัญชาช่วยลดความตึงเครียดทําให้รู้สึกผ่อนคลายดื่มทุกวันกี่ทุกวันสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทอนครับครับพี่ไก่ครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไวรุ่น90ครับผมอะไวรุ่น90สัปดาห์นี้คุยต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนครับผมครับเรื่องอะไรครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับรายการที่คลาสสิกมากๆในยุค90และยุคปัจจุบันแม้ว่าบางรายการจะอยู่บางรายการจะเลิกไปแล้วแต่ยังอยู่ในความทรงจําของพวกเราค่าว90นะครับค่บผมวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของประเภทไหนดีพี่เราคุยเรื่องของเกมโชว์ไปแล้วอ่าทอล์โชว์ไปแล้วอ่รายการที่แบบของแปลกคนแปลกไปแล้วอ่าหลากหลายรายการมากพี่จแปลกไหม มั้งให้กูนึกก่อนอ่าต่อต่อต่อในการที่เกี่ยวเรื่องของแปลกคนแปลกไปแล้วนะครับผมแต่สัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่องที่ไม่แปลกแต่เป็นเรื่องที่อยู่ในความจงใจบนล้วนเลยครับฉะนั้นเนี่ยก่อนเราเกิดมาแล้วแก่เกิดมาแล้วโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยมันต้องเป็แก่อย่าพูดบอยรายการเด็กนี่เกี่ยวกับเด็กครับผมรายการนี้เนี่ยทุกวันนี้ยังอยู่ครับและอยู่คู่ช่องเก้ามาอย่างยาวนานผมว่านะถ้าช่องเก้ายังอยู่ก็ต้องมีรายการนี้ต่อไปเรื่อยๆครับช่องเก้าโลกการ์ตู ช่องเก้าโลกการ์ตูนใช่บางทีก็ใช้ชื่อว่าเปิดโลกการ์ตูนครับบางทีก็ใช้ว่าการ์ตูนช่องเก้าไม่ว่าจะชื่ออะไรก็มีช่องเก้าการกระตูนของช่องเก้านั่นเองถูกต้องคลาสสิกมากดูกี่เรื่องเรื่องเนี่ยไล่บีซีอาราลงอาราเล่ด็อกเตอร์ซารามกับหนูน้อยอาราเล่โคนันโคนันโดเรมอนอะไรอ่ะคินิคุแมนอ่าคินิคุแมนหน้ากากเสือมีอะไรเนี่ยเนี่ยการ์ตูนเช้าหมดล้วนๆน่ะการ์ตูนหมดเลยนะซูเปอร์สตา กับตันยุบาษาเกียร์บันไร่พอดีข้นบอลเขาก็าขยันไปฮามาคือคือถ้าไทยอยากอัปเดตว่าในโลกนี้มันมีการ์ตูนอะไรที่ถูกน,นะช่อง9้าเนี่ยคือที่อัปเดตในประเทศไทยเลยครับผมถูกต้องที่สุดละใช่ก่อนที่แบบจะมีคู่แข่งในช่องสาช่อง7จ็ดเลยก็ว่าไปนะแต่ช่อง9้านี่คือยืนหนึ่งเล่นการ์ตูนอ่าทุกวันนี้มีไนหะ มีมีการ์ตูนกูยังดูอยู่ตื่นมาดูอยู่เนี่ยตื่นมาชวนเมียดูอยู่เนี่ยน้าๆนั่นคือการ์ตูนอ่ารายการเกี่ยวกับเด็กแต่รายการเกี่ยวกับเด็กคู่แข่งกับเขาคือรายการอะไรรายการเกี่ยวกับเด็กคู่แข่งการ์ตูนเหรอมัเจ้าขุนทองไงเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองอุยฮาหุยฮ่าเจ้านทองอุยฮาอุยฮ่าเจ้าขุนทอเป็นรายการที่สนุกนะแล้วมันเป็นรายการที่แบบ ดูแล้วไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเลยไม่มีพิษไม่มีภัยแล้วก็ดูแบบเอ้ยดูละยิมนะจำได้ใส่ตัวเดียวมี่ปามมีใส่มือมังงาบครับอีกรายการหนึ่งที่เป็นคู่แข่งอยู่ช่องเดียวกันแล้วู่แข่งกระตูนครับช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์ทุกวันนี้ก็น่าจะยังมีอยู่นะรายการอะไรครับรายการเกี่ยวกับละครจักจังวงๆนี่ยุคเราเลยนี่ต้องไอ้นี่ฮะสี่กุมารสี่กุมารขวานฟ้าหน้าดําสิงหะไตรภพมีอะไรรถเมลีนางสิบสองนี่ไม่รู้กี่เวอร์ชันนะเยอะมากอะสุดยอด ลองถ่ายนี้เป็นของบริษัทสามเสียงฮะบางคนอาจจะมองให้มันเป็นเป็นละครนะทำไมเด็กชอบนี่เด็กอย่างเราชอบพี่ลองดูดิโ,โอ้โหเอฟเฟคฟ้าผ่านูนกระตุยกระจายเขาบอกว่าคนมีอายุเนี่ยชอบอดอซูซีรีส์จีหรือซีรีส์เกาหลีที่มันแบบแนวแฟนตาซีใช่ไหมครับ,รบแต่เด็กเนี่ยเขาชอบดูแนวนี้นะครับมันเป็นแฟนตาซีแบบไทยๆไงแกวนามะเก้วนามะอะไรเงี้ยนะสังทองนั่นก็คือเป็นเรื่องของละครแล้วเป็นรายการที่ มันเกี่ยวกับเด็กอ่ะผมถือเป็นรายการเด็กเลยจะตามไปเพราะว่ามันทําให้เด็กดูเลยอ่ะย้อนอดีตไปหน่อยครับเดี๋ยวจะมองว่ามีแต่บันเทิงครับรายการเด็กนี่มีสาระก็มีนะครับเป็นรายการที่ผมว่าโหฉลาดอะ่ะต้องฉลาดอะ่จะถึงจะดูรู้เรื่องรายการอะไรครับพี่ IQ ร้อยแปดสิบ ไไอีกคิวผมถึงที่ไหนแล้วผมดูทีมงานเราแต่ละคนนี่แบบเพชรมาเต็มหน้าเลยนะครับผมเขาบอกรายการนี้ต้องฉลาดถึงดูกัก็ต้องฉลาดเดี๋ยมันถึงที่ไหนล่ะคือเป็น่างนี้แล้วเด็กยุคนี้ไม่ทันนะเดี๋ยวมีอินเสิร์ตให้ดูคือเป็นรายการที่จริงๆซิมผัลมากคือเรียบง่ายคือมีสองฝั่ง่ะอันนี้ทีมสีแดงแข่งกันทีมหนึ่งมีสองหรือสามคนแล้วก็มีพิธีกรยืนอยู่ตรงกลางก็คือท่านดรชัยนรงช์ครัลงซึ่งท่านก็จะแบบดำเนินรายการแล้วอ่ะมีคำถามมาถามนะปึ๊บ สองทีเนี่ยครับต้องเขียนคำตอบ,บไม่แยง่แยงนะด้วยเขียนคำ<ห>ตอบให้เวลาสิบทีอะไรก็ว่าไปแล้วก็มาเฉลยกูแต่คำถามได้คำถามขอบอกครับว่าโอ้แค่เรียนก็ยากละ <laughs> พอมานั่งดูรู้สึกตัวเองจะลายก่าเดิมากเคยอยากจะคิดตามเขาก็คิดไม่ได้อะมันคิดไม่ได้อะผม่ชื่อไอคิว180ใช่เขาหัวงกะทิกันทั้งนั้นเลยตอนนั้น่ะมันไม่ใช่รายการแบบมันเป็นกอไก่ขอไข่ใช่ถามแล้วต้องเขียนตอบทีเป็นเลขก็แบบยากเลยอ่ะแต่แล้วโรงเรียนก็ส่งกันมาต้องเป็นแบบระดับตัวแทนอ่ะครับแรกที่ได้ก่อนสมศักดิ์เฉลยครับรูทสี่เท่ากับสองรูทสี่ได้เท่ากับสองรูทเก้าเท่ากับสามรูทเก้าได้เท่ากับสามสองกำลังสามเท่ากับแปดสองกำลังนั่นคือรายการในตำนานครับพูดถ ฉลาดแล้วมันก็ต้องมีอีกรายการหนึ่งเด็กเก่งครับวันนี้ก็ยังมีรายการอะไรครับพี่ซุปเปอร์จิ๋วครับผมจิ๋วพี่ซุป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 เขาก็มาทางเด็กอย่างเดียวเลยนะใช่พี่ซุปเนี่ยเติบโตเข้าสู่วงการจากการโต้คารลมนะครับรายการทอล์กรายการเกี่ยวกับเอซายาวาทีครับแล้วก็มาทำรายการเป็นพิธีกรซุปเปอร์จิ๋วยุคนั้นช่อง9ตอนนี้อยู่ช่องเวิร์กพอยต์เวิร์กพอยต์ซุปเปอร์เทนซุปเปอร์เทนซึ่งผมนี่ชมพี่ซุปเลยอะ ทุกเจเนเรชันที่เขาทําเกี่ยวกับรายการซปเปอร์จิ๋วเนี่ยม,มันมีประโยชน์แล้วมันมีแรงบันดาลใจที่ดีกับเด็กยิ่งเป็นซปเปอร์เทนทุกวันเนี่ยดูเทปไหนเนี่ยผมเจอผมร้องไห้ตลอดเลยมีมีมีเป็นแบบเป็นเรื่องสตรอรี่ไม่ใช่แค่ว่าเด็กคนนี้กเก่งยังไงเด็เขาจะมีสตรอรี่ว่าเด็กคนนี้ทำไมถึงอยากเป็นแบบนี้ทำอย่างานู้นอย่างนี้มีคนหนึ่งอ่พูดถึงซปเปอร์เทนเนี่ยม,มีคนหนึ่งผมก็อึ้งมากเลยเก่งอ่ะแล้วเพิ่งมารู้เขาไม่ออกอะไรกันนี้นะคตอนนี้ก็ดังในระดับหนึ่งแล้วเป็นนก้อองย่ชืูิ ยูกิเพนพากาตอนหลังย้ายค่ายูกิไหทองคำซึ่งเธอน่ารักสวยใช่เป็นวัยรุ่นสวยเลยแต่พี่ไก่ใช่ไหมว่าไปออกรายการนี้ตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยใช่ประมาณ7จ็ดบครับแล้วก็สัมภาษณ์บอกว่าหนูอยากเป็นนักร้องหมอลํำเคยดูผมเคยดูอยู่ดูไหมดูผมมาผมมารู้จากการแล้วก็สุดท้ายเขาก็ออกมามาเซอร์ไพรส์อะมาหลอลงหมอล่ำตั้งแต่ซีซั่นที่หนึงจ้ะ แต่ผมชอบทีมงานเขาเลยนะ,<ด>นะทีมงานเขาเก่งทีมงานเก่งๆๆๆๆมากคือจะรีเซิร์ชหาข้อมูลนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะใช่แบบมีเงินก็หาไม่ได้อะ<ช>่ะต้องขยันหาด้วยนะถูกต้องนั่นก็คือรายการเกี่ยวกับเด็กยังมีอีกครับอันนี้เป็นรายการที่คู่ช่องสามมาอย่างยาวนานครับเป็นรายการที่บอกว่าการันตีเลยทุกปีต้องได้รางวัลอ่ะครับพุ่งแสงตะวันพตะวันพอเข้าหน้าฝนพุ่แสงเนพ่อแม่เริ่มไถนาหวานกล้าเริ่มฤดูการผลิตครั้งใหม่ เด็กๆก็พากันออกจากบ้านปาใหญ่เคีอชั่นสุดยอดแล้วครับรายการนี้เป็นรายการที่เป็นบริษัทที่ผมตอนเรียนจบใหม่ๆอยากไปทํางานมากอยากใช่ไหมอยากไปสมัครเขาไม่รับรู้สึกมีแพชชั่นว่ามันเจ๋งอะที่สุดละถ่ายก็สวยเรื่องก็น่ารักพิธีกรก็ดีเนื้อหาดีหมดเสียอย่างเดียวเช้าไปตงพูดถึงรายการนี้แล้วจะลืมรายการนี้ก็ไม่ได้ครับนั่นก็คือเป็นรายการที่เขาเกี่ยวกับ สาระปากินอากาศมาไม่ยาวครับมาสั้นๆแต่มาแล้วจำครับรายการแรกกระจกหกด้านตื้อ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 ยื้อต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 ืีอตื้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 อต้อตื้อนื้อตื้ตื้อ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 ตื้ไต่้อต้อตือ่ื้อตื้อตื้อตื ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศคิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูงเพื่อขับขานเพลงที่ท่านรักให้ไพเราะยิ่งขึ้นคิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร091 194 5555 นี่เลยครับผลิตภัณฑ์จากวัยรุ่น90นี่ไก่ฝอยอ่าเริ่มที่ไก่ฝอยก่อนไก่ฝอยนะครับไก่ฝอยวัยรุ่น90ตัวนี้นะบอกได้เลยรสชาติอร่อยมากทานได้ตั้งแต่เด็กยันผู้เฒ่าทั้งหลายแหลยว่าแล้วชิมเลยครับผมอ่ะเน่เน่่เปิดมา้ชิมกังลยทีเดียวรสชาตินี่กำลังดีนะครับถ้ามีชานะบอกก่อนนะถ้ามีชานะ ไม่เค็มจนเงินไปแล้วก็สามารถทานเปล่าๆได้ทิน่นข้าวเหนียวดวนนำ้นำลายซอแล้วเหนียวดวนอร่อยจริงนะบ่อยเลยนะ,ะนี่ไม่ได้แกล้งอร่อยมันอร่อยจริงต้องใครอยากรู้ว่าอร่อยยังไงต้องเนี่ยครับโทรไปติดต่อไปตามหน้าจอนี้ได้เลยยิ่งทานยิ่งเพลินอร่อยเกินห้ามใจใไก่ปลอยวัยรุ่นก้าซูนราคา<อ>พิเศษน,นะครับสำหรับร่บุนผู้ชมนะครับและนี่ครับอยู่ในมือผมแล้วอันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งนะครับถั่วสมุนไพรไวัยรุ่นก้าสูนนะครับนี่เลย เม็ดแน่นๆแ,แบบนี้นะสะอาดถูกหลักรกะดมัยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนี่นะครับเขาบอกมีสโลแกนเหมือนกันครับผมยิ่งทานยิ่งอร่อยทานบ่อยๆนะวัยรุ่นอ,อ,อยากเป็นวัยรุ่นต้องทานถั่วครับอยากเป็นวัยรุ่นมากกว่าวัยรุ่นต้องไก่บ่อยวัยรุ่นกาศูนย์ <ๆ S 2> บาด <ๆ S 2> ้วยนะคะรับโผลิตดีๆอย่างนี้ชิมให้ดูชิมให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าไม่อร่อยจริงนี่จะเห็นนะครับว่าในในถั่วลิสงที่เป็นถั่วสมุนไพรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ถั่วนี่ยไก่นะจะมีสมุนไพรนี่เห็นไหมครับ อืมอร่อยนะหลากหลายอย่างอันนี้บอกเลยว่าเหมาะกับผมมากอ่ะเหมาะกันทันของว่างมากของว่างบอกับทานกินกับกินกับโคกผมมากสุดละอ่านเขาหน่อยนะอร่อยสิคุณจะมาดูผมจะใช้นี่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 สมุนไพรมากใบม่มักกรูดกินอร่อยอร่อยสอย่างเสร็จก็ต้องฟังเพลงมันเพาควมเปิดให้เลยโชกของอร่อยมันดีอยู่แล้วมันก็ต้อง ของดีสาหรับหูด้วยสมาร์ทวินเทจเครื่องเสียงชั้นดีชั้นเลิศมีอาหารทางพุงแล้วก็ต้องมีอาหารทางใจนะอาหารทางใจก็คือฟังเพลงครับเพลงที่คุณรักเพลงที่คุณชอบจะไพเราะยิ่งขึ้นถ้าเกิดเปิดจากเครื่องเสียงที่ดีก็ติดต่อที่สมาร์ทวินเทจได้อย่าแค่โทรไปถามนะโทรมาซื้อด้วยหนุนเขาหน่อยเผื่อเขาทำเสื้อแจกถ้าพูดถึงรายการย้อนยุคในอดีตรายการบันเทิงพี่ไกงนี่ถึงรายการอะไรย้อนเกี่ยวกับเพลงผมต้องเพลงฮิตเพลงฮิตติดตาไหมเพลงฮิต ติดดาวของแกม,มี่อ่ะแกม,มี่พี่ไก่สมภพพี่ไก่แล้วต้องมีอ<ม>ีกหนึ่งคนน,นันนทแต่นันน็กเขาไม่โผล่หน้าทีนี่เขามาอย่างงี้ฮะคือต้องบอกก่อนนะรายการเนี้ยทำให้ผมเบนเข็มจากการเป็นทหารแล้วมาเรียนนิเทศนะ,ะเพราะผมอยากมีไอดอลเป็นมีไอดอลเป็นคือพี่ไก่สมภพอ๋อพี่ไก่สมา คือตอนจบม .4 ส,สอบเตรียมจะหาไม่ติดปุ๊บผมเบนเคม็มเลยนี่ต้องพี่ไก่สมาพลเท่านั้นพี่ไก่สมาพลปิยะภพศิลิค่ะอ่าเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแรงบันดาลใจของเด็กยุค90เยอะมาก<ช>เพราะว่าแต่เริ่มเลยเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยนะคณะที่เป็นคณะในฝันของเด็กเอ็นทานก็คือคณะนิเทศจุฬาพี่ไก่เนี่ยจบนิเทศจุฬาแล้วออกมาเป็นดีเจอันดับต้นๆของประเทศไทยถ้าจำไม่ผิดรู้สึกรู้สึกจะเป็นฮอตเวฟนะฮอตเวฟฮอตเวฟแล้วก็มาเป็นพิกรทางทีวีทำนู่นทำนี่หลายอย่างคือเป็นแบบเป็นไอดอลของหลายๆคนเลยในยุคนั้นแล้วรายการนี้พี่ไก่ก็เกิดอยู่ละพ็ดัง่และแจ้งเกิดหนึ่งคนที่ทุกวันนี้ก็ดังมากเลยคนั้นเองครับ แต่นาเน็กอยู่ีนนอนอยู่ใต้โซฟาแล้วมือโผล่มาโผล่มาในมือโผล่มาในมือแล้วเป็นเป็นงูอ่ะรู้สึกเชื่อเหลือมเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมแล้วก็มาแต่เสียงเสียงก็มือเนี่ยคือเวทีแจ้งเกิดของนาเน็กที่เบิร์ดเนี่ยดังไปถึงบนดอยเลยแล้วบ้างหน้าหน้าจาภาษากะเหรี่ยงมาทําบ้างแล้วเขาก็สอนคําว่าฉันรักเธอเป็นภาษากะเหรี่ยงคืองานนี่โกชิเตะนะฮะคือมันคืออย่างนี้อธิบายให้หนูๆนฟังก่อนลูกก็คือรายการที่มันนั่งพูดถึง เหตุการ์เพลงแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังแล้วก็คุยกับงูแล้วก็ไอ้น้องน้องนักศึกษานดังเรียนที่นั่งอยู่ตรงข้ามเนี่ยมีแค่เนี้ยแต่น่าดูมีทุกวันแล้วก็่อเข้าเพลงของแกมี่ของแกมี่ตอนหลังคนนั้นเน็กตอนแรกๆแกประมาทหลังๆแกเริ่มยิ้มก่ายิ้มกัาพูดถึงรายการนี้ก็ต้องมีอีกรายการหนึ่งชร่บหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าว่าพี่พี่ตั๊กมยุราเนี่ยเป็นทีกรรายการเพลงด้วยก็ออกแนวๆนี้เหมือนกันนะครับ รู้สึกจะชื่อเพลงติดดาวเพลงติดดาวช่องเจ็ดซึ่งสองส <2 S 2> องรายการนี้นมีสเสน่อย่างหนึ่งที่ บอกว่าถ้าอัลบั้มไหนเพลงไหนเป็นเจนแรกของใครก็ไม่ต้องมาออกรายการนี้ก่อนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยการที่จะดูรายการเพลงไม่มี y o u t u b ไม่มีไม่มีมันไม่มีอย่างรายการเพลงติดดาวมาตอนกลางคืนเงี้ยก็ต้องรอดูรอดู m อ็มีนะเอออยากเห็นเพบ่อยเนี่ยมันก็ต้องปล่อยในรายการเพลงถ้าไม่มีรายการเพลงคุณไม่มีทางรู้หมดเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเสพเสพเพลงมีอยู่2อย่างคือถ้าไม่ดูรายการเพลงก็ฟังวิทยุใช่ใช่ดีเจมีความสำคัญมากเดี๋ยวนี้ไปเลย YouTube และอีกหนึ่งงานที่เป็นรายการทางทีวีที่ซปเปอร์คลาสสิกแล้วพอมีต้นทางก็ต้องเปิดจากดีเจวิทยุเปิดจากดีเจที่เป็นรายการเทแล้วต้องมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครับแล้วรายการคอนเสิร์ตอันดับ1อันดับ2หรืออันดับหนึ่งทั้งคู่กันของประเทศไทยในยุคนั้นมีสงเวทีเวทีที่1ก่อนครับพี่โลกดนตรีโลกดนตรีของ72โปรโมชั่นพี่แก้วพี่แก้วสุดยอดละรายการนี้นี่พิธีกรคือพี่เสกสรรผู้ประดิษฐ์ เขาเรียกว่าเป็น <antenna> พ <noise> <Not S 2> ิธีกรในดวงใจของใครหลายคนแล้วรายการนี้นะครับถ้าศิลปินไม่ดังจริงนะครับไม่ได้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 มาเข้ามาเซฟตอนใครดังมากๆนะครับล้นนะฮะล้นยิ่งเก่งล้นลานคาราบาลไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงคาราบาลพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเจพิทัศน์พิทัศน์ของคุณอ่ะพิทัศน์ของคุณอ่ะเจทัศน์ใครอ่ะคิตติน่ามานี่นะคิตติน่าแต่ไม่เคยได้ไปเลยนะผมอ่ะ ผมแค่เคยผ่านแล้วพอผมไปดูจริงๆยอมรับเลยทีมโปรดักชั่นเก่งมากเพราะถ่ายที่เล็กๆเลยดูใหญ่ใช่มันนิดเดียวเลยช่องทางมันายนลยนิดเดียวค่ะของบอยเรียนโปรดักชั่นของ72โปรโมชั่นที่แก่บุญชัยแล้วพอมีรายการนี้ก็ต้องมีรายการคู่แข่ง่ะเป็นหนึ่งในตำนานคู่แข่งแล้วแจ้งเกิดหนึ่งคนเป็นทิธีกรด้วยนั่นก็คือรายการ7สีคอนเสิร์ต7สีคอนเสิร์ตชื่อบ่อยอยู่แล้วครับช่องเจ็ดแล้วรายการนี้เป็นรายการคอนเสิร์ตรายการ เดียวมาฮะทำไมครับที่มีตํานานสุดยอดนักร้องของประเทศไทยรับหนึ่งครับคือพี่เบิร์ดเป็นพี่นกอลใช่อ่า,อาแล้วรู้ไหมพี่คกอลคู่แกคือใครใครใครับพี่พี่ตักมาอยู่ละฮะนั่นแหละครับคู่กันแล้ว,ลลวสุดยอดเลยอ่ะแล้วก็พี่เบิร์ดพี่ตักก็จัดรายการนี้จนแบบโอ้โหโด่งดังครับแล้วก็เป็นรายการที่แบบโอ้โหเรียกว่าคลาสสิกสุดๆคลาสสิกเพราะว่า เจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะไปตามห้างเขาไปตามห้างความร้อนเนี่ยมีช่วงหนึ่งเข้าไปเล่นในฮอลเลยด้วยใช่ใช่เขาไม่มีความร้อนถ้าเกิดแบบแนวอยากสัมผัสแอร์ก็เจ็ดสีคอนเสิร์ตเสีคอนเสิร์ตใช่ครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าทั้งสองรายการไม่มีแล้วไม่มีแล้วเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะครับศิลปินก็ไม่ปล่อยเพลงกันในยูทูบหรือทวิตเตอรอะไรก็ว่ากัน่แล้วนั่นคือทั้งหมดเลยของสองสัปดาห์เต็มๆฮะที่เรามาพูดกันย้อนอดีตความทรงจําของเรื่องของยุค90้นี่รายการที่คลาสสิกมากๆเลย ถําไม่พูดถึงข่าวนี่เขาจะโกรธเราไหมพูดให้เขาหน่อยได้ไหมล่ะเอาหน่อยนะเอาหน่อยนึงเดี๋ยวจะมีภาพอินเสิร์ตนะฮะรายการข่าวในตำนานครับของพิธีกรใกล้ๆตัวแล้วนี่ไปดูนครับผมทางด้านของคุณอภิสิทธิ์นะครับก็ได้อำลาตำแหน่งนายกกับข้าราชการแล้วก็สื่อที่ทำเนียบนะครับการกำหนดราคาหมูนะฮะก็แบ่งเป็นอย่างนี้นะครับภาคกลางภาคตะวันออก ภาคตะว,วันตกน่าจะเจ็บช้ำน้ำใจอ,อกหักมาแล้วก็มาเจอวัดสักน้อยวอ้โ,อโหวัดสักน้อยนี่ต้องรู้สึกน้อยใจแน่เลยที่ตัวเองต่ำศักถิ่ชื่อว่าวัดสักน้อย,ย,ยแล้วเล่เาเรื่องความรักของของตัวเองที่ไม่สมหวังออรอนแบบเสบนี่ถ้าเกิดคนไม่อ,อกหักบ่อยเนี่ยไม,ไม่สามารถตีความได้ขนาดนี้ <laughs> เป็นไงพี่ไก่สองรายการนี้คุณคุ้นหน้าไหมถกคุ้นหน้ามากเลยเนี่ยระดับตำนานเลยครับตำนานแบบแบ่เราพูดถึงช่องอื่นไม่พูดถึงช่องตัวเองก็ไม่ได้ว่าเรามีคนระดับตำนานตั้งหลายคนตำนานเลยครับ <laughs> ตำอยู่ในยูทูบไม่ใช่ส้งตำคุผมก็พูดถึงเรื่อย แล้วหวังว่าวันหนึ่งนะครับว่าผ่านไปอีกสักสิบยี่สิบปีวัยรุ่นกสูญจะเป็นหนึ่งในรายการที่ท่านชมฝากบานด้านด้วยนะครับอย่าเพิ่งรีบถอนออกนะครับโอเคครับและนั่นคือทั้งหมดของรายการวัยรุ่นกสูญในสัปดาห์นี้นะครับผมพี่ทอรแล้วก็ข้างๆผมพี่ไก่นะครับพบกันทุกวันวันเวลาเดียวกันนี้ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมสวัสดีครับ